การสำรวจการใช้พลังงานไฟฟ้าตอนที่หนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆ หลายคนคงจะรู้จักกับเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่างๆภายในบ้านของตัวเองเป็นอย่างดี เช่น วิทยุ หม้อหุงข้าว แต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นมีหลักการทำงานอย่างไร หรือเราควรจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่างๆอย่างไร ให้ถูกต้องกับวัตถุประสงค์ที่ถูกสร้างมาอย่างมีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัย ไม่ทราบกันใช่ไหมล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นในวันนี้เราจะมารู้กันละครับว่า การใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์นั้นเป็นอย่างไร ทุกคนคงพอจะทราบกันอยู่แล้วบ้างนะครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าคือเครื่องอำนวยความสะดวกที่ถูกสร้างขึ้น โดยใช้พลังงานไฟฟ้ามาเปลี่ยนเป็นพลังงานรูปอื่น ไม่ว่าจะเป็นพลังงานกล พลังงานความร้อน พลังงานลม พลังงานแสง หรือพลังงานเสียง ซึ่งเราจะเริ่มกันจากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อนครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อน คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อน เครื่องใช้ไฟฟ้าในกลุ่มนี้ได้แก่ เตาไฟฟ้า เตารีดไฟฟ้า หม้อหุงข้าว เป็นต้น เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อนนี้มีหลักการทำงานคือ เมื่อให้กระแสไฟฟ้าเข้าสู่ขดลวดที่มีความต้านทานไฟฟ้า ขดลวดนั้นจะเกิดความร้อน ยิ่งกระแสไฟฟ้าหรือความต้านทานไฟฟ้าของขดลวดนั้นสูงมาก ความร้อนก็จะยิ่งมากขึ้น จากหลักการนี้เส้นลวดที่นำมาทำเป็นตัวให้ความร้อนจะต้องมีความต้านทานความร้อนสูง ขดลวดที่นำมาใช้ในการให้ความร้อนเรียกว่าลวดนิโครม เป็นโลหะผสมที่มีความต้านทานสูงประมาณ ห้าสิบ เท่าของลวดทองแดง และมีจุดหลอมเหลวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย องศาเซลเซียส ซึ่งทำมาจากโลหะผสมระหว่างนิกเกิลประมาณร้อยละหกสิบ โครเมียมประมาณร้อยละสิบห้า และเหล็กประมาณร้อยละยี่สิบห้า เอาล่ะครับ หลังจากเรียนรู้หลักการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อนไปแล้ว เราลองมาดูตัวอย่างการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าในกลุ่มนี้กันบ้าง นั่นก็คือเตาไฟฟ้าและเตารีดไฟฟ้าครับ เตาไฟฟ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้ความสะดวกในการต้มน้ำหรือหุงต้มอาหาร เนื่องจากเวลาใช้เพียงแค่เสียบปลั๊กเตาไฟฟ้าก็สามารถทำงานได้ เตาไฟฟ้าแบ่งออกเป็น หนึ่ง แบบเปิด และ สอง แบบปิด หนึ่ง เตาไฟฟ้าแบบเปิด เป็นเตาไฟฟ้าที่ไม่มีเครื่องควบคุมอุณหภูมิ จึงสามารถใช้งานได้ทันที เพียงแค่ใช้เต้าเสียบ เสียบที่เต้ารับเท่านั้น ถ้าเลิกใช้งานก็ถอดเต้าเสียบออก เตาไฟฟ้าแบบเปิดนี้ประกอบด้วยขดลวดความร้อนที่ทำด้วยลวดนิโครม ขดเป็นลวดสปริงอยู่ตามร่องปูนปลาสเตอร์ ปูนซีเมนต์ กระเบื้องเคลือบ หรือเซรามิก เพื่อไม่ให้เกิดการลัดวงจร และป้องกันไม่ให้ความร้อนลงไปอยู่บริเวณส่วนล่างของเตา เตาไฟฟ้าแบบเปิดนี้จะสูญเสียพลังงานมากกว่าเตาไฟฟ้าแบบปิด เพราะเวลาใช้งานต้องวางภาชนะไม่ให้สัมผัสโดยตรงกับขดลวดความร้อน ความร้อนจึงสูญเสียไปกับอากาศที่อยู่ระหว่างขดลวดกับก้นภาชนะ และ สอง เตาไฟฟ้าแบบปิด เตาประเภทนี้มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้สูง เพราะจะไม่สามารถเกิดการลัดวงจรได้เมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้งานกับโลหะ หรือของเหลวที่ไหลล้นออกมาจะไม่เป็นอันตราย ผู้ใช้จะทำความสะอาดได้ง่าย เตาไฟฟ้าแบบนี้มีลวดนิโครมอยู่ภายในแผ่นเหล็กไร้สนิม ภายในบรรจุแมกนีเซียมออกไซด์ซึ่งมีสมบัติเป็นฉนวนไฟฟ้าแต่นำความร้อนได้ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อนชนิดต่อมาก็คือ เตารีดไฟฟ้า มีส่วนประกอบสำคัญคือ แผ่นโลหะควบคุมความร้อน แผ่นขดลวดความร้อน แผ่นทับผ้า และปุ่มปรับความร้อน เตารีดไฟฟ้านั้นใช้แผ่นขดลวดความร้อนทำด้วยลวดนิโครม แผ่นบาง วนสลับกันไปมา คล้ายกับเตาไฟฟ้า หรือเราอาจเรียกว่าไส้เตารีด ซึ่งจะสอดอยู่ภายในระหว่างไมก้า ที่เป็นวัตถุทนไฟ และเป็นฉนวนจำนวนสองแผ่น เอาล่ะครับ เรามารู้ถึงหลักการทำงานของเตารีดไฟฟ้ากันนะครับ โดยทั่วไปเตารีดไฟฟ้าเมื่อใช้เต้าเสียบเสียบกับเต้ารับแล้ว กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านขดลวดให้ความร้อน คือแถบลวดนิโครม หรือขดลวดความร้อน และจะถ่ายเทความร้อนให้กับแผ่นทับผ้า ทำให้แผ่นทับผ้าร้อน มาต่อ มาต่อกันด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานกลกันครับ พลังงานกลหมายถึง พลังงานที่ทำให้วัตถุเกิดการหมุน เกิดการเคลื่อนที่ เปลี่ยนขนาดของวัตถุ หรือเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลมีอยู่มากมาย ส่วนมากจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีมอเตอร์ทุกชนิด เช่นพัดลม เครื่องปรับอากาศ เครื่องปั๊มน้ำ โดยมอเตอร์ไฟฟ้ามีหลักการทำงานดังนี้ครับ เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดตัวนำที่วางอยู่ระหว่างขั้วเหนือและขั้วใต้ของแท่งแม่เหล็ก กระแสไฟฟ้าขณะไหลผ่านขดลวดจะเกิดการเหนี่ยวนำทำให้เกิดสนามแม่เหล็กรอบเส้นลวด ทำให้เส้นแรงแม่เหล็กของแท่งแม่เหล็กที่มีอยู่เบี่ยงเบน ผลักสนามแม่เหล็กรอบเส้นลวดเป็นผลให้ขดลวดหมุนได้ หลังจากทราบถึงหลักการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานกลไปแล้ว เรามารู้ถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าพื้นฐานชนิดต่างๆที่ให้พลังงานกลกันครับ เช่น พัดลม เครื่องปั่น เครื่องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานกลชนิดแรกคือ พัดลม พัดลมมีหลักการทำงานคือใช้มอเตอร์ในการทำงาน เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานกลชนิดต่อมาคือ เครื่องปั่น เป็นเครื่องที่ช่วยให้ส่วนผสมของอาหารละเอียด ตัวเครื่องประกอบด้วยสองส่วนคือ ส่วนที่เป็นฐานล่างกับส่วนที่เป็นโถใส่อาหาร ส่วนที่เป็นฐานล่างของเครื่องปั่นและบดอาหาร จะมีมอเตอร์แรงหมุนสูงที่เรียกว่า Universal Motor ติดอยู่ และมีสวิตช์เปิดปิดประกอบอยู่ด้วย เครื่องใช้ไฟฟ้ากลุ่มสุดท้ายคือ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานเสียงได้แก่ ลำโพง กับเครื่องรับวิทยุ เครื่องบันทึกเสียง เครื่องรับวิทยุใช้หลักการแปลงสัญญาณไฟฟ้าให้เป็นสัญญาณวิทยุที่ความถี่ต่างๆกัน ส่งออกจากเสาสัญญาณจากสถานีส่งสู่เครื่องรับ เมื่อเครื่องรับได้สัญญาณวิทยุจะนำไปแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้า แล้วผ่านไปที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อขยายสัญญาณไฟฟ้าให้มากพอที่จะทำให้ลำโพงเกิดการสั่นสะเทือนเป็นเสียงที่ดังออกมา ดังนั้นลำโพงจึงทำหน้าที่เปลี่ยนสัญญาณไฟฟ้าเป็นสัญญาณเสียง เครื่องบันทึกเสียงมีหลักการทำงาน โดยใช้การเปลี่ยนคลื่นเสียงพูดให้เป็นสัญญาณไฟฟ้า จากนั้นบันทึกลงในแถบบันทึกเสียงในรูปสัญญาณแม่เหล็ก ตอนนี้ก็ได้เวลาสรุปเนื้อหากันแล้วล่ะครับ การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆในบ้าน ต้องศึกษาหลักการทำงาน วัตถุประสงค์ รวมถึงคำแนะนำต่างๆของเครื่องใช้ เพื่อจะได้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และเกิดความปลอดภัย วันนี้ได้เวลาที่เราต้องจากกันแล้วครับ ไว้พบกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ